ราศีนะคะมีเกณฑ์มีพลังงานโชคลาภเงินล้านมากที่สุดในช่วงกลางเดือนกรกฎาคม 2567 นะคะและในคลิปนี้นะคะมีแหล่งโชคลาภกลางและเลขนำโชคให้สำหรับทุกท่านด้วยนะคะมาดูกันในเรื่องของ 6 ราศีก่อนดูได้ทั้งแบบไทยและแบบตะวันตกนะคะถ้าคุณรู้สึกว่าตรงกับวันที่เกิดของคุณรับพลังงานดีๆไปได้เลยนะคะในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเอาที่ถูกกฎหมายและไม่ให้เดือดร้อนตัวเองและผู้อื่นนะมาดูกันนะคะสำหรับ 6 ราศีนะคะ 1 คือราศีกันค่ะ 2 ราศีกุม 3 ราศีมังกรค่ะ 4 ราศีธนู 5 ราศีเมษและ 6 คือราศีมีนค่ะขอแสดงความยินดีกับ 6 ราศีด้วยนะคะสำหรับแหล่งโชคลาภกลางคราวนี้มาจาก 2 เพศเลยนะคะมาจากทั้งเพศชายและเพศหญิงนะคะขึ้นไพ่ King of Cups นะคะนะราชาถือถ้วยนะคะต้องบอกว่าโชคลาภเนี่ยจะมาจากคนมีชื่อเสียงที่เป็นผู้ชายลักษณะอวบๆนะคะคราวนี้จะเป็นลักษณะอวบไปถึงอ้วนเลยนะคะเขาอาจจะเป็นคนที่เคยมีครอบครัวหรือมีครอบครัวมาแล้วก็ได้นะคะอันนี้จะนำโชคมาให้นะคะเป็นแหล่งโชคลาภกลางต่อไปนะคะคือเพศหญิงที่มีอายุต่างกันเป็นเพศหญิงที่สนิทกันสองคนแต่มีอายุต่างกันแล้วเขาช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะต้องบอกว่าเป็นคนมีชื่อเสียงนะคะที่เป็นเพศหญิงนะคะที่ช่วงนี้อาจจะทำงานหรือทำธุรกิจร่วมกันแต่มีอายุแตกต่างกันอันนี้คือแหล่งโชคลาภนะคะสำหรับเลขนำโชคนะคะคราวนี้นะส้มก็มองว่าเลข9ก็ยังเด่นอยู่นะคะเลข9ยังเด่นอยู่นะคะรอบนี้อาจจะเป็น97 98นะคะ19ประมาณนี้นะคะแล้วก็มี146นะคะ63 1กับ5ก็มาแรงนะคะ115 155อะไรแบบนี้นะคะก็ขอให้ทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะคะมีความโชคดีนะคะเป็นเศรษฐีมีโชคลาภปังๆกันทุกท่านเลยกันแล้วกันนะคะ